มันจะใส่น้ำร้อนนะคะ ไปที่ 600 ml ค่ะ ใส่น้ำร้อนไปที่ 600 ml นะคะ จากนั้นตามด้วยผงโอวัลตินนะคะ ตามด้วยผงโอวัลตินสูตร 3 56 กรัมค่ะ ผงโอวัลตินใส่ไปที่ 56 กรัมเลยนะคะ และตามด้วยผงครีมเทียมดีมี่สีฟ้านะคะ 28 กรัมค่ะ ผงครีมเทียมใส่ไปที่ 28 กรัมนะคะ นมข้นหวานนะคะ ใส่ไปที่ 140 ml เลยนะคะ แบมจะใช้ไม้พายนะคะ ช่วยตีนะคะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ 140 ml เช่นเดียวกันค่ะ นมข้นจืดกับนมข้นหวานใส่ปริมาณเท่ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้ไม้พายคนนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้นะคะสำหรับคนที่ทำหม้อใหญ่นะคะ ก็ให้คูณปริมาณนะคะ ให้คูณปริมาณการชงเข้าไปได้เลยนะคะ ถุงที่แบมใช้นะคะแบมใช้เป็นถุง4ครึ่งคูณ7นะคะ4ครึ่งคูณ7นะคะ หรือใครจะใช้4คูณ7ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าใช้5คูณ8นะคะ ถุงมันจะใหญ่เกินไปนั่นเองนะคะ ใช้4คูณ7หรือว่า4ครึ่งคูณ7ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ยางนะคะยาง นะคะ รัดปากถุงเลยนะคะ มันจะตวงไปที่4ออนเลยนะคะ ทุกถุงนะคะที่ขาย10 บาทนะคะ เพราะว่าถ้าตวง100 ml มันจะน้อยมากจนเกินไปนะคะ หรือว่าถ้าตวงมากกว่านี้ต้นทุนมันก็จะสูงขึ้นนะนั่นเองนะคะ ทุกถุงนะคะ เราจะตวงอยู่ที่ 120 ml นะคะ แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยเลยค่ะ